สวัสดีครับ ครับครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์นะครับ วันนี้จะชวนทำ มันสำปะหลังบวชชีนะครับ เป็นอาหารหวานครับ ครับไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่า ทำกันยังไงนะครับ ในการทำมันสำปะหลังบวชชีนะครับ ไปดูเลยครับ ครับ อันนี้ก็คือมันสำปะหลังนะครับ ที่ผม ซื้อมาจากตลาดนะครับ ซึ่งเป็นมันสำปะหลังที่นึ่งสุกแล้วนะครับ ยัง ส่วนมากเขาจะเอามาทำกินกับน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมว่า ถ้าเรามาทำปรุงแต่งรส ใส่กะทิใส่อะไรเข้าไปน่าจะอร่อยครับ แล้วก็มาทำผมลองทำดูแล้วครับว่าอร่อยครับ มันอร่อยมากครับ ก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่าน ผู้ชม ที่ชมช่องของผม ได้ลองทำดูนะครับ ว่า รสชาติอร่อยขนาดไหนนะครับ ครับส่วนประกอบก็จะมีมันสำปะหลังนะครับ นึ่งเสร็จสุกแล้วนะครับ หรือว่าถ้ายังไม่สุกก็เอามานึ่งให้สุกก่อนนะครับ แล้วก็จะมีใบเตยนะครับ อันนี้เป็นใบเตย1ใบนะครับ ในการ ทำนะครับ เอามาขอดกันเป็นมัดอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมี กะทินะครับ ผมใช้กะทิกล่องนะครับ ในการทำนะครับ ถ้าท่านมีกะทิสดก็ใช้ได้เลยครับ มีน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวเป็นก้อนนะครับ ก็จะมี นมข้นหวานนะครับ อันนี้ผมมาใส่กขวดโหลไว้ครับ เกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็มีน้ำที่ล้างจากกล่องกะทิครับ เป็นน้ำเปล่าครับผมไปดูวิธีการทำเลยครับ ก็เปิดแก๊สนะครับ ใส่ น้ำเปล่าน้ำที่ล้างกล่องกะทิครับ ใส่หัวกะทิลงไปครับ เดี๋ยวรอให้น้ำกะทิเดือดกันครับ ลดไฟลงนิดนึงนะครับ นี่ก็ใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลทรายครับ ใส่เกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็ใบเตยครับ ครับมันสำปะหลังที่มันเป็นชิ้นๆนะครับ เราเอามาหักครับ หักเป็นชิ้นเล็กขึ้นมา มาดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามันสำปะหลังครับเอามันสำปะหลังใส่ลงไป ต้ม ต้มให้สักพักนะครับ หรือเพิ่มเกลืออีกนิดนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วผมจะเติม นมข้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ1ช้อนนะครับ ชิมดูนะครับ โอเคครับรสชาติพอดีเลยครับ อร่อยมากนะครับจะมีกลิ่นหวานของน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็จะมี ความเค็มนิดนึงนะครับแปร่มๆนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตยนะครับแล้วก็ กลิ่นหอมของนมข้นหวานนะครับทำให้รสชาติออกมาดีมากนะครับเวลากินกับ มันสำปะหลังนะครับมันจะมีหนึบๆนะครับรสชาติมันหนึบๆหน่อยนะครับ อร่อยมากครับ ใช้ได้แล้วนะครับพอดีพอดีนะครับ น้ำจะข้นๆหน่อยนะครับแต่อร่อยครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวปิดไฟครับ ทีนี้ผมก็จะลองตักรับประทานดูนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากทำสุกแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ มันสำปะหลังบวชชีนะครับ นี่ฮะ หน้าตาก็ น่ากินมากครับ มันจะข้นๆหน่อยนะครับคืออาจจะเป็นประเภทของหวานนะครับแต่กลิ่นหอมมากนะครับมันจะมีกลิ่นหอมของ มันสำปะหลังด้วยนะครับแล้วก็จะมีใบเตยนะครับแล้วก็จะมีนมข้นหวานนะครับ แล้วก็กะทิด้วยครับหอมมากนะครับตอนนี้ฮะ เดี๋ยวจะทานให้ดูนะครับ มันจะมีรสชาติหนึบๆนะครับหวานออกเค็มนิดนึงปล้ำๆนะครับ หวานไม่หวานมากนะครับเพราะว่าเรา ใส่น้ำตาลแค่ก้อนเดียวแล้วก็ นมข้นหวานนะครับ รสชาตินี่ ถ้าใครได้ทานนี่รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ ครับ อร่อยมากครับ ผมลองทำทานครั้งหนึ่งรู้สึกว่าติดใจครับก็เลยมาทำโชว์ ให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะครับ อร่อยครับ อร่อยมากครับ ลองไปทำทานดูนะครับท่านผู้ชม รับรองติดใจแน่นอนครับอันนี้ อร่อยครับสูตรนี้อร่อยครับ อาจจะไม่มีใคร ทำนะครับผมก็ลองทำดูนะครับ อร่อยครับมันจะหนึบๆนะครับ ครับถ้าท่านชอบอย่าลืมขอกำลังใจจากท่านนะครับกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก็จะทำเมนูอาหารต่างๆที่ผมชอบทำแล้วอร่อยนะครับเอามาลงให้ท่านได้ลองดูได้ ลองชมดูนะครับลองไปทำตามดูนะครับทุกเมนูที่ผมเอามาลง YouTube นะครับรับรองว่าอร่อยครับ ถ้าไม่อร่อยไม่เอาลงนะครับผม โอเคครับอร่อยนะครับยังไงก็ลองไปทำดูนะครับว่า อร่อยจริงนะครับไม่ได้โกหกนะครับลองทำดูครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ